มาดูตัว Product Tracking กันนะครับ ก็ต่อเนื่องมานะครับ ที่บอกว่างานไหนที่เราทำมาดีจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะโฟกัสในการทำ SEO หน่อยหนึ่งนะครับ ควรจะหวังยอดขายจากแรงงานที่เราทุ่มเทไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ก็ตามนะครับ หรือว่างานเดิมที่เราแก้แล้วก็ตามนะครับ วิธีการที่เราจะรู้ว่าเราทำ SEO ไปเนี่ยแล้วมันได้ผลหรือเปล่า ก็คือการติดตามผลใช่ไหมครับ เราต้องมีการติดตามประเมินนะครับ ผมก็ใช้ตัวเนี้ยเครื่องมือตัวเนี้ยในการติดตามและประเมินนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ track นะครับว่างานของเราเนี่ยที่เราทำลงไปเนี่ยกับ keyword ที่เราใช้เนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่มีตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผม track อยู่ทั้งหมด 5 Product ด้วยกันนะครับ มีอันดับเฉลี่ยนะครับของทั้ง 5 Product เนี่ยอยู่ที่อันดับ 9 นะ แต่จริงไม่ค่อยสำคัญนะครับ เราจะดูเป็น Product ไปมากกว่านะครับ keyword ที่ track เนี่ยผมมี 7 ตัวนะครับ มากสุด 10 ตัวนะ ที่ไม่ได้ให้เยอะนะครับ เพราะว่าตัว TPT เองเนี่ยเขามีการบล็อกตัวโปรแกรมที่เข้าไปยุ่งย่ามกับเว็บเขาเยอะๆนะครับ ก็เลยเอาแค่ 10 ก่อนนะครับผม แล้วก็เราก็ไม่ควรจะโฟกัส Product หลายตัว keyword หลายตัวเกินไปด้วยใน 1 รอบนะครับ ฉะนั้นเราปั้น Product ไปเป็นตัวๆไปจะดีกว่านะครับ มาดูลักษณะของการ track นะครับเนี่ยผมก็ track ตัว keyword ตัวนี้นะครับ keyword ตัวนี้ก็จะมี traffic ประมาณ 590 ต่อเดือน อันนี้ก็เป็นตัวเลขประกอบเฉยๆนะครับ อันดับตอนนี้คือไม่มีนะ not found สำหรับ Product ตัวนี้นะ Product ตัวนี้นะครับ แล้วก็ keyword ตัวนี้นะครับ มาดูที่มันมีมันจะเป็นอย่างไรนะครับ Product ตัวนี้นะครับของผมนะครับ ถ้าเกิด search ด้วย keyword คำนี้ของผมจะเป็นอันดับ 1 นะครับ อันนี้ Data ก็มันมาจาก Google นะครับ Data ของ Traffic ในการค้นหา keyword ตัวนี้ในแต่ละเดือนนะครับ ฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่ข้อมูลจาก TPT จริงๆนะครับผม ก็เอาไว้อ้างอิงเฉยๆนะ อันนี้ส่วนคำนี้นะเป็นคำที่สั้นๆคำใหญ่หน่อย ก็ได้อันดับที่ 39 นะก็จะไม่ค่อยดีเนาะเราลองเช็คใหม่นะครับ ตรงนี้เขาจะไม่ได้เช็คอัตโนมัติให้นะครับ เนื่องจากที่บอกว่าป้องกันเรื่องของตัว TPT เขาจะบล็อกนะครับ เราจำเป็นจะต้องกดเช็คเองนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งไปค้นแล้วก็ไปเช็คมาให้นะครับอันนี้แล้วก็มาบันทึกให้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเช็คทุกวันนะครับ เพราะว่าอันดับตัว ranking เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคยังอยู่อันดับเดิมนะครับ อันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกราฟนะว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่มาในการเช็คแต่ละครั้งนะครับผม โอเคนะนี่ได้อันดับ1นะครับเราก็ลองดูกราฟก็อันดับ1นะนี่ขึ้นมาจากอันดับ3นี่ก็เป็นอันดับ1อะไรประมาณนี้นะครับ เอาดูวิธีการ add product เข้าไปกันนะครับทำอย่างไรนะหนึ่งนะครับเราก็จะเอา URL นะครับตัวเมื่อกี้นะแล้วก็เอา URL มาใส่เข้าไปของ Product เรานะครับในร้านนะครับ Product Title นะครับ ตรงนี้เราเอาไว้ดูเองนะครับผมเรา เอาไว้จำของเราเองที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ชื่อ Product ตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงๆก็ได้นะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน Title ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผม แต่เราก็ ให้เราจำได้นะครับผม อาจจะใส่โค้ดอะไรของเราเข้าไปด้วยก็ได้นะให้เราจำได้นะครับ keyword ที่เราจะ track นะครับ เราจะเอา single digital number line นะสมมตินะฮะเอาทั้งหมดเลย นะก็แค่นี้เองนะครับแล้วก็ add product ไปใช้1เครดิตต่อ1เดือนนะครับ ปึ๊บโอเคไปได้ยังนะครับ มาแล้วนะครับอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับถึงจะปรากฏตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาไปเช็คมาแล้วนะครับไม่เจออันดับนะลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคยังไม่เจอนะครับตรงนี้ถ้าเราเช็คบ่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเรากดเช็ครัวๆแบบนี้นะครับตัว โปรแกรมก็จะทำการจัดคิวนะครับแล้วก็ random เป็นเวลาให้รอ4นาทีรอ5นาทีบางทีก็รอ10นาทีบ้างนะครับ เพื่อที่จะป้องกันตัว anti-bot ของเว็บ TPT อย่างที่บอกไปนะครับฉะนั้น บางทีก็อาจจะต้องรอนานนิดนึงนะครับผมโอเคก็ใช้งานประมาณนี้นะครับอยากจะลบก็ลบทิ้งตรงนี้นะครับ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการติดตาม งานของเราได้พอสมควรนะสำหรับ ตัว Product Tracking นะครับ ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ